ครับสวัสดีครับ ส่งนกคุ้มอืดเหมือนเดิมครับ พอดีผมเดินออกมาจากบ้านไม่ได้ถ่ายครับ ผมว่านกคุ้มมันเป็นสัตว์ที่หายากค่อนข้างยากครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้วมันบินมาครับเดินไปเจอมันแล้วมันบิน ครอบไม่ได้แต่ตัวนี้ไม่รู้จะได้เปล่าครับมันบินมาตกครับ นกคุ้มอืด ตัวใหญ่ด้วยครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ได้ครับคุณผู้ชม นกคุ้มอืด นกคุ้มอืด หนึ่งตัว หนึ่งตัวพอดีมาคนเดียวครับ ต้องขออภัยด้วยครับ คู่นะครับกลับไปก่อน นี่ครับ นกคุ้มอืด หนึ่งตัว นี่ครับ นกคุ้มอืด นกคุ้มอืด นี่ครับ หนึ่งแต้ม นกคุ้มอืดตัวนี้จะเป็นตัวเมียครับ บางคนสงสัยว่าดูยังไงตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียจะมีคางสีดำครับ ขนนะครับขนที่คางครับจะเป็นสีดำถ้าเป็นตัวผู้จะไม่มีสีดำครับ ครับผมเดี๋ยวถ้า มีโอกาสเดี๋ยว จะถ่าย ตัวอื่นไปให้ดูครับปกติมันจะนอนเป็นคู่ครับแต่ตัวนี้มันตื่นผมมามันบินหนีผมมา มันเลย มีตัวเดียวครับ ที่จริงจะนอนสองตัวนะครับตัวผู้กับตัวเมีย ครับยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับช่องหาอยู่หากินครับสวัสดีครับ